งาน fan meet ของพีพี
พี่พี
ครับ
เราภูมิใจอะไรกับเขาขนาดนั้นถึงแบบร้องไห้ก่อนเจ้าของงานอีก
ผมดีใจนะผมดีใจเพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็เคยมี fan meet ของเรามาก่อน
อืม
ช่วงประมาณสิ้นปีที่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็น
อืม
moment ที่สวยงามมันเป็น moment แห่งความสุขมันคือ พูดไงอะมันเราจะไม่มีทางได้ ลิ้มรสความรู้สึกนั้นจนเราไปอยู่ในตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
ในจุดที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากแล้วจริงๆแล้วอย่างผมกับพีพีจริงๆเราคุยกันตลอดอย่างเงี้ยเราก็เอา ข้อผิดพลาดมาคุยกันเราเอาสิ่งที่เราทำให้มันดีขึ้นเอามาพัฒนาให้มันดีขึ้นจริงๆแบบ fan meet ของพีพีเนี่ย มี detail เยอะกว่าผมมากหมายถึงว่าแบบมีโชว์มีอะไรต่างๆด้วยสเกลด้วยเป็นการที่เรามีบทเรียนแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าพีพีก็ ทำมันออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าความรู้สึกของการที่ได้ทำ fan meet แล้วมี อยู่รายล้อมไปด้วยคนที่รักเราสนับสนุนเราแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเราผมว่ามันคือความรู้สึกที่ พิเศษที่สุดในชีวิตสำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าผมดีใจที่พีพี
อืม
มีโอกาสยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ท่ามกลางคนที่รักเขามากมายอะไรเงี้ยแล้วก็
เห็นอะไรในพีพีแต่แบบ
ดีใจกับเขาดีใจกับเขาแล้วก็ภูมิใจในตัวเขาที่เขาเต็มที่มาตลอดแล้วก็ไม่เคย บ่นเลยนะสำหรับแฟนมีตครั้งนี้พีพีเต็มที่มากพีพีเหมือนแบบ
อา
ตั้งใจมากจริงๆแล้วก็
อืม
พาตัวเองเดินมาถึงจุดนี้ได้ผมว่า ก็ต้องให้เครดิตกับตัวเขาเองกับความสามารถของเขากับความตั้งใจของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจที่เราได้เห็นเขาเดินมาถึงตรงนี้มากกว่า
อืม
แต่พีพีมักจะให้เครดิตเราเหมือนกันนะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้เป็น
เออ เป็น partner
partner ที่ดีมากอะไร
ก็จริงๆผมว่าเหมือนกันนะหมายถึงว่าตัวผมเองอะไรเงี้ยผมมาสู่ตรงนี้ได้ก็เป็นเพราะพีพีเหมือนกันผมว่าจริงๆแล้วมันคือ
อืม
อย่างที่ผมบอกเราเป็นเหมือน คนที่เติบโตมาด้วยกันแล้วก็ ช่วยเหลือกันทุกเรื่อง
อืม
ผมไม่รู้ผมจะนิยามความสัมพันธ์แบบนี้ว่าอะไรแต่หมายถึงว่าเรา
คำนิยามแบบขาดกันไม่ได้
ขาดกันไม่ได้เออผมว่ามัน
เออ
นี่ขี้ชงนะเนี่ย
เออชงแล้วชงแล้ว
เออ ชงเลยที่บ้าน
ขี้
<chuckles> ชงแล้ว
เปิด
ชงนะเนี่ย
หนึ่ง
ร้านเครื่องดื่ม
คือพูดว่าไงอะ ก็จะพูดว่าขาดกันไม่ได้ก็พูดแต่หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ มันพิเศษแล้วกันหมายถึงว่า
อ่า
อืม
มันทำให้การทำงานหรือว่ารายละเอียดของชีวิตเรามันดียิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม
อาแล้วเราขึ้นไปบนเวทีเป็นยังไงบ้างคะกับเขา
โอ้โฮดีใจผมว่า
ขอแบบขอเองหรือยังไงหรือเขาแบบ
เขา
บังคับเรา
เขา request มา
ก็จริงๆพีพีเขาก็ชวนแหละหมายถึงว่าเราก็ดีใจที่ในวันพิเศษของเขาเขาก็ ยังอยากให้เราไปอยู่ในวันนั้นของเขาอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ของเราเราก็ชวนเขานะแต่เขาก็มาเล่นมุก
เออ
อ่า
มา Happy Birth ใช
แล้วมาเซอร์ไพรส์เราอ่า
่ๆนี่ก็ดีใจที่ผมว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีโอกาสได้ไปยืนบนนั้นแล้วได้เห็นภาพนั้นและเห็นความสุขของตัวเขาอะไรเงี้ยผมว่ามัน พิเศษมากแล้วมันก็
อืม
ผมดีใจที่พีพีเดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ยังเดินต่อไป
แต่สองคนก็ช่วยสร้าง moment พิเศษให้กับแฟนคลับเยอะแยะเลยนะบนเวที
ครับ
อืม
ก็ดีใจครับดีใจ
อย่า
ถ้าเราได้ทำ
อา
มอบความรู้สึกดีๆเราก็ดีใจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ อยากให้ทุกคน happy แล้วก็ มาดูโชว์มาอยู่ใน moment ที่ดีมาอยู่ในบรรยากาศที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่หมายถึงว่าเราเองในฐานะของ คนทำโชว์เราก็มีความสุขกับการที่เราได้เห็น คนเข้ามาเสพงานของเราแล้วก็มีความสุขเหมือนกัน
อย่างบางจังหวะบางอะไรมันอยู่หลุดออกนอกสกริปต์เยอะไหมคุณกิน
เยอะเยอะครับ ยิ่งรอบ2นี่ไม่
ไม่มีสกริปต์เลย
มีสคริปต์เพราะว่าแบบทุกคนก็จะคุยกันว่าเฮ้ยแบบประสบการณ์อะไรเงี้ยพอเราพูดอะไรเดิมๆอะ
เออ
คนจะเริ่มรู้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบ
อา
Social Media คนจะเริ่มแบบจับทางเราได้แล้วเราก็ต้องแบบโอเคสคริปต์บางจุดเราเปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็ด้นสดอะไรกันไปแบบ
improvise เลย
อย่างพีพีนี่เขาแบบ improvise เยอะมากนะเขาแบบแพรวๆมากอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
เรื่องการแซวการอะไรหรือว่าการแบบ จัดวางการพูดอะไรเงี้ยเขาแทบจะแบบแก้สถานการณ์หน้างานแบบเยอะมากอะไรเงี้ย
แล้วซีนพี่หมากเป็นไงคะทนดูได้ไหมคะซีน
อะไรนะครับ
อาสุด
พี่หมาก
ทนดูได้ครับพี่หมากน่า
ที่มา อ
ได้เหรอ
รักพี่หมากน่ารัก
เราเห็นตั้งแต่ซ้อมแล้วหรือว่ามัน
า
เห็น
เห็นพร้อมกัน
ไอ้ซีนรอบ2ใช่ไหมครับ
อา
อันนั้นไม่มีครับอันนั้นเขาน่าจะไป improvise กันข้างบน
อ
อา
แซวเขาไหมคะว่าแบบโอ้แบบจัดเต็ม
า
จริงๆมันแค่อุ้มอุ้มเฉย
เออ เออไม่มีหอมแก้ม
อะแล้วมันมีซีนหอมนะ
ๆก็พีพีไงความ
อา
พีพี
ความพี
อา
ความพีพี
เออเออ
แพรวๆ
แพรว
เออเราก็เคยหลงกลมาแล้วเนาะ
ๆอะไรนะฮะ
เราก็เคยหลงกลมาแล้ว
แล้ว
หลงกลอะไรเหรอครับอ๋อ
ความแพรวๆของเขา
ไม่ว่าของพีพี
อ๋อก็มีบ้างพีพีเขาชอบหลอกล่ออะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้าง
เออ
หลายๆคนก็มองว่า
คุณพีทขี้ชงนะคุณพีทอ๋อ
<laughs> ว้าย เดี๋ยวทัวร์ลงค่ะ
หลายคนมองว่าเราก็เออคล้ายๆพี่หมากนะอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออเห็นภาพคู่กัน
ครับ โอ้โฮอย่าเลยพี่หมากเขาหล่อกว่าผมเยอะครับพี่
เออ
เฮ้ยหล่อคนละแบบหล่อคนละแบบ
หมากเขาหล่อ คนละแบบคนละแบบพี่หมากเขา
อืม
เป็นแบบ รุ่นใหญ่แหละก็จริงๆพี่หมากหล่อกว่าผมเยอะจริงๆครับ
เออ รุ่นพี่ก็พอพี่หมากน่าจะอยากบอกให้แค่รุ่นพี่เออ
รุ่นพี่รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่
แต่เขาจะแต่งงานแล้วไม่เป็นไรเนาะ
<chuckles>
ไม่โอ๊ยไม่แต่งก็ไม่เป็นไรคือแบบพี่หมากน่ารักจริงๆครับพี่หมากน่ารักแบบเพิ่งเคยเจอพี่หมากเพิ่งเคยคุยกับพี่หมากเหมือนกันเคยเจอกันผ่านๆอะไรเงี้ยพอคุยแล้วพี่หมากแบบ
เออ ครั้งแรก อา
น่ารักทุกคนเลยนะแบบผมเจอแบบหลายๆคน ครั้งแรกอะไรเงี้ยอย่างพี่ไมค์อะไรเงี้ยผมก็
อา
อืม
เจอเขาได้มานั่งคุยกับเขาจริงๆก็คือ
อืม
งานแฟนมีตพีพี่ไมค์ก็น่ารักมากพี่กิ๊กก็น่ารักมาก
เออ พอคนเห็นแบบเราถ่ายรูปคู่พี่หมากคนก็เลยเชียร์อยากเออผู้จัดต้องขอสักเรื่องแล้วยังไงหรือให้สองคนนี้ได้ทำงานด้วยกัน
ชื่อเรื่องอะไรดีครับพี่
ไม่รู้ไงหน้าคล้ายกันอาจจะเล่นเป็นพี่น้องงี้ไงเออ
เป็นพี่น้องใช่ไหม ได้ได้ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เออได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เออความหลังเวทีวุ่นวายไงบ้างคะเพราะ guest เขาเยอะมาก
โอ๊ย สนุกมากสนุกมากหลังเวทีคือ
อืม
เราก็ไม่เคยอยู่หลังเวทีไงเพราะว่าเราก็งานที่แล้วเราก็อยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วผมว่าพารากอนฮอลล์มันก็มี
เออ อา
space ข้างหลังให้เราเหมือนกับว่ามานั่งดูทีวีด้วยกันดูโชว์สดไปพร้อมกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าอะใครเตรียมขึ้นก็อา
เออๆ เออ
cheer up cheer up กันใครลงมาก็ปรบมืออีกคนหนึ่งเตรียมขึ้นทุกคนก็แบบ
เออ อืม
cheer up กันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็สนุกสนานดีเต้นกันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อา
คุยกันแบบแซวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแล้วแบบมันต้องไปทำอย่างงี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อา เออๆอะเมื่อกี้เห็นเราตอบคำถามแฟนคลับจีนบอกว่า Coming soon
อยู่เขาไม่ไป
ไป
ครับ
จีนยังไงคะ
China
ก็จริงๆผมว่าพอตั้งแต่ช่วง โควิดมันคลายลงเนาะมันก็มีงานต่างประเทศติดต่อเข้ามา
อืม เออเออ
มากขึ้นแหละจริงๆไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่ารวมถึงประเทศอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่าถ้างานไหนเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปเจอ
อืม เป็นแฟน
แฟนๆต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเราก็แทบจะไม่ได้ไปไหนมีไปญี่ปุ่นมีอะไรไปมาอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
ค่ะ เออ
ถ้ามีงานที่ดีมีงานที่เรารู้สึกว่า คิวมันได้ด้วยเป็นรูปแบบงานที่เรารู้สึกว่าเรา
เออเออ
happy ที่จะทำผมว่ามันก็ why not เราก็ไปแน่ๆ
เออปีแต่ปีนี้บินแน่ๆใช่ไหมพี่กี้มีงานต่างประเทศแน่ๆแล้ว
มีมาแล้ว
ปีนี้ก็ถ้าไม่ทำงานก็ต้องมีเที่ยวบ้างอะบินแน่ๆ
อา
อ่าไปกับใครหรอ
ครับบิน อะไรนะครับ
ไปกับใคร
ไม่ไปกับครอบครัวครับ
อ๋อไม่มีชวนใครไปเพิ่มหรอ
ครอบครัว ก็มี อาโกอะไรอย่างเงี้ยอาโก
อ่า
แสดงว่าสงกรานต์นี้ไปแน่
ชงเก่งจริงนะเนี่ยเราเนี่ย
<laughs>
ชงเก่งจริงนะ
นึกว่าจะชวนกันไปพักผ่อนไงทำงานหนักกัน
อ
เออทำงานหนัก
มาทั้งคู
า
คู่แล้วผ่านแฟนมีตงานใหญ่กันมาทั้งคู่อย่างเงี้ย
่เออ เออ
อ๋อพีพีเขายังมีงานใหญ่อีกเขายังมีงานใหญ่อีก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่เขามีงานใหญ่อีกเยอะ
อา
อ่าแล้วงานเราอ่ะ
ใช่เปล่า
งานเรามีก็จุ๊บจิ๊บไปเรื่อยอะไรเงี้ย
โอ
แต่เราก็จะไป
้ถ่อม
จุ๊บจิ๊บ
ร่วมแจมตลอด
ตัว
เหรอ
อะไรนะครับ
เราก็ไม่ร่วมแจมกับเขา
เราไปร่วมแจมตลอด
ก็แล้วแต่งานครับแล้วแต่ว่าเขาชวนเราหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเขาขาดเราไม่ได้หรอกเนาะ
เออขาดกันไม่ได้ไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาดู
เออ <laughs> โอเค
อาโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>